ความคิดบวกนะเป็นพลังที่มี อำนาจที่ ดีมากๆเลย เขาจะไปขับ ผลักดันเนี่ยให้เกิดการ เปลี่ยนแปลง ชีวิต จากภายใน ไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้น เมื่อใดก็ตามที่เราเลือกเป็นคนที่คิดบวกจะสังเกตว่าเราต้องเลือกเป็นคนคิดบวกนะเราเท่ากับเราเปิดประตูให้โอกาสตัวเองพบสิ่งใหม่ๆเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดี ทำให้การเติบโตในส่วนบุคลิกส่วนตัวเนี่ยดีขึ้นเป็นแล้วจะเกิดสิ่งท้าทายมากเลยนะเช่นว่าเจอบทเรียนข้อผิดพลาด ล้วนแต่เป็นประสบการณ์ทั้งสิ้นเพราะเราคิดบวกนั้นชีวิตที่เจอยามยากเนี่ยพอเราคิดบวกตรงช่วงนี้ทำให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งการคิดบวกจึงไม่ได้หมายความว่าจะต้องทุกอย่างจะต้องสำเร็จ perfect สมบูรณ์ทุกอย่างไม่ใช่ การที่เราเป็นคนคิดบวกทำให้เรา ขจัดความกลัวไปได้นะแล้วทำให้เราเกิดความกล้าหาญเป็นกุญแจดอกที่2เนี่ยและสิ่งที่เราจะขอบคุณเรื่องนี้ รู้สึกขอบคุณขอบคุณทุกครั้งที่เกิดขึ้นในเรื่องใดๆก็ตามไม่ดีนี่คือความคิดบวกคือขอบคุณขอบคุณขอบคุณ และเมื่อความคิดบวกเข้ามาแทนที่ เราก็จะเป็นสิ่งที่ใครเห็นเราเนี่ยก็รู้สึกว่ารักเราชอบเราสนับสนุนเราขอให้ทุกคนคิดบวกให้เป็นนะครับ